มะเขือเทศถือเป็นผักที่ปราบเซียนอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ หั่นทีไรเละทุกทีเลย วันนี้อาร์มมีเคล็ดลับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยหั่นมะเขือเทศออกมาไม่ช้ำแล้วก็รวดเร็วด้วยครับ สำหรับมะเขือเทศลูกเล็กนะครับ เราจะนำมะเขือเทศเนี่ยวางบนจานตื้นให้เต็มจาน จากนั้นนำจานที่มีขนาดเดียวกันทับไว้ด้านบน โดยให้มีช่องว่างระหว่างจานทั้งสองใบนะครับ ใช้มีดหั่นมะเขือเทศผ่านช่องว่างระหว่างกลางของจาน โดยใช้มือประคองจานด้านบนไว้ อย่าออกแรงมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าจะทำให้มะเขือเทศของเราช้ำได้ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้มะเขือเทศที่พร้อมจะไปทำอาหารแล้วครับ สำหรับการสไลด์มะเขือเทศให้เป็นแว่นนะครับ เริ่มจากกดปลายมีดลงบนมะเขือเทศก่อนให้เป็นรอย จากนั้นหั่นตามรอยให้เป็นแว่นครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้มะเขือเทศที่เป็นแว่นแบบไม่ช้ำจากแรงกดของมือเราแล้วครับ และนี่ก็คือเคล็ดลับง่ายๆของการหั่นมะเขือเทศทั้งสองแบบนะครับ อย่าลืมติดตามเคล็ดลับก้นครัวได้ที่ foodtravel.tv นะครับ